นี่โอ้ลืมไปชมสบายดีวันนี้ก็มาพบกับสองเอ็ดเอพีสิบเก่าอีกแล้วเนาะวันนี้คนสิบพาทุกคนมาการคือเก่าเนาะแต่มืัอนี้คนสิมาการเขียดหัว่ามื่อนี้ฝนตกนะตามตะเก้าฝนตกนะเขียดออกโอเคแต่มื่อนี้บอกว่าขียดสิออกหรือบอดีครับไปลุ้นน้ำกันเนาะ ตัวนี้โคก็อยู่กลางหน้าแล้วมีแต่คนมากานพี่น้องเไงเต็มๆกลางท้งหน้าอยู่บูฮัวสิได้หรือบ่ตามต,าตะเก้าฝนตกเสือเขียนออกเน่แต่มื่อนี้จะคนหลายแบบนี้เนาะบูฮัวสิได้หรือบัวพี่นี่ได้ก็ไปรุ่นนํากันเนาะว่าสิมีเขียนบ่ลงมาท้งหน้าก็ซ้ำ งานบุญพี่น้องเอ,อ้ยเนี่บึ่งไป่แต่งไะไจะมีแต่แสงโคมก่อนมาบาอยสเหลือกอุดมีแต่แสงโคมโอ้ีมีเครียดในเขาจับอยู่บ่าน้องแบนี้โอ้มื่อนี้ฝนตกฝนตกแล้วกตะการึงเก้านะเขียนอ้อนะ เราก็เลือยพากันมาก,กันเดี๋ยวเอากบไปกกันคือกันนี่แหละบัวสิได้บ่วเพิ่งนำกันตอนนี้คอยก็ขึ้นมาหอดเดือนแล้วเนาะพออยู่กลางนานบ่มีเครียดคนกันหลายเนี่ยนะคนสำปังบุญมีแต่แสงโคมกับทางบุด ไ,ไลาย่าก็เลยขึ้นมาการอยู่เดินพอมันซีมมี่วนะ่ะเนาะเดี๋ยวไปบังไปล้วนน้ำกันนะจะเคลื่แบบนี้สคิคูมกับขี้ะเบิดละ การจิตโดนเดินอะไรยังมีเห็นเขตจิตโตจังิเนองยังไสงสัยเขตวิมีบ่มันมีอ่บบุกตะตามตัเก้าสุคนต๊หละเ็อได้ยังมีเห็นจะตโตอยู่ัง เรียกว่าภูคาภูจักสายตาเขตพ้บ่นตอนนี้ก็ได้ลูกมาหดแกงเนาะป่วอยู่เดินบ่มีเขี้นะก็มาเลาะเบื้งการเบื้งอยู่แถวแกงจะบ่มีมากระยิบขี้เป็นเต็นท์น้ำ คนต้แห้งอยู่น้ำอังน้ำพอมือนึ่งค่อยมาค่อยมาใส่ต่างกินนกกับน,น้ำแห้งมาแล้วมือนี้น้ำลายเหงคนต้แห้งเต,ตึกเตมมีที่อึ่ง mẹ mì chết mẹ ơi mì ơi cái ơi mẹ đấy mẹ như một bên nhà ơi mẹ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  ơi กขอกกังมิ๊กก็อกกังจับหับ้างโอ้ยโอย้ี่นี่โอ้ยลุมมือไปช้ำ

โบมีเกียดไปหนึ่งเอ้ยโอเคอเก็นโบอโอก กันปลาโอ้บะซิวบะซิวหลายนี่ยังบ่ได้เก็บจักโตนะพี่ ก็เเจะปุ่มมันูมันตุนก็อเ,เอาปุนี้น่ะก็สักลงบางคนก็เอานอนลงกวางไงพกสุดเสียงตาไป่น้อง จำสิจำสิคุณพีนานวันี้มันบนเขาบนเขาทางเขาจุดน่าจะมีเออกมานี่บบเห็นกันเลยโอ้เศษดบมีบบโอเค

cái nông chiết đó Ô oh, miền mồm Với sinh cả kiến Chết này của cao chị âm chứ เป็นลุ้นบนนนป็นไม่นา,าะนี่คือสิบุ่มีการขีดกับเมยยางแล้วพี่น้องเลยโบเห็นขีดมานี่กยพวกข้าขอโจ๊กคลิปไปตรงนี้ก่อนเนาะข้ากระย่างจนขาลอยลบลาโบได้เขีดจุดตัวเป็นยังไงกะฝาก กดติดตามกดซับสไคร b ์กดไลค์กดกระดิ่งให้สองบุคคลนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บุคคาฮิดคลิปต่อไปข้างหน้าเนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหมแบบว่าจะไปพาาฮิตยังเมื่อกี้ก็ฝากไว้ซันี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหม